หนังสือเรื่องแนวทางสู่ความสุข โดย ดร.อาจองค์ ชุมสาย ณ อยุธยา จัดพิมพ์โดยบริษัทฟรีมายด์ พับลิชชิ่ง จำกัด
ธรรมะ ธรรมะคือ สัจธรรมและความรักความเมตตาที่ปรากฏออกมาเป็นการกระทำ โลกของเรากำลังอยู่ในสภาพที่ตกต่ำลงไปมาก ซึ่งเราจะเห็นได้จากการสังเกตว่าธรรมะอยู่ที่ไหน ถ้าธรรมะเป็นเพียงทฤษฎี เป็นเพียงสิ่งที่อยู่ในวัด ในโบสถ์ หรือในหนังสือตำรา นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าโลกของเราได้ตกต่ำลงไปมาก ธรรมะจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อธรรมะนั้นอยู่ในตัวเรา ไม่ใช่อยู่ข้างนอก ทฤษฎีนั้นไม่มีประโยชน์ ถ้าไม่ได้เป็นการปฏิบัติของมนุษย์ ดังนั้น ธรรมะควรจะเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ มนุษย์ทุกคนจะต้องปฏิบัติหน้าที่ในโลกให้ดีที่สุด ไม่ว่าเราจะทำงานอะไร หรือจะทำหน้าที่อะไร เราจะต้องปฏิบัติให้ดีที่สุด และการกระทำของเราควรจะมีความรักความเมตตาเป็นพลังอยู่เบื้องหลัง เราจะต้องพร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะเสียสละ พร้อมที่จะรับใช้ช่วยเหลือผู้อื่น และจะต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลา เราไม่ควรที่จะมีความนึกคิดว่า เราจะได้อะไรตอบแทน จงอย่าไปยึดมั่นในผลของการกระทำของเรา และเมื่อเป็นเช่นนั้นได้ ชีวิตของเราจะไม่มีวันพบกับความผิดหวัง เราจะผิดหวังได้อย่างไร ถ้าเราไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนจากการกระทำของเรา นี่คือเคล็ดของการกระทำ คือการปล่อยวาง
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม